ผู้หญิงที่ชื่อจันสุดาเจ้าค่ะหม่อมแม่
อุ้ยแต่ว่าว่าแต่ว่าผมมันผมหอมจริงๆนะดูสิเนี่ยกลิ่น
ทำไม ฉันว่าก็งั้นงั้นเลยจ้ะผมหอมก็จริงแต่รูปร่างก็ตัวแค่นี้ไม่เห็นอวบอึมเลยใช่ไหม
ว่าว่าเขาน่ะไม่ได้ดูตัวเองเลยนะนี่ก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่หรอกนะ
ใช่
นี่พวกเธอเป็นใครกันมาหาเรื่องฉันกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่ ช้าๆกันหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้โห
ฉันก็แก่แล้วเดินก็จะไม่ค่อยจะไหว
ไวๆสิเพคะ
แหม แล้วก็อยากจะแต่งตัวสวยเอาชุดอะไรเนี่ยขนเขินเยอะไปหมดอุ้ย
แบบนี้สวยแล้วเจ้าค่ะหม่อมแม่เจ้าขา
ไหน
หลังต้องตรงไปข้างหลังต้องตรง
ดูสิอีนางจันสุดาหน้าตามันจะสาสวยสักเพียงใด อ๋อ มึงใช่ไหมอีจันสุดามึงแย่งผัวกู
เอาเลยค่ะหม่อมแม่
นี่หรือ อีจันสุดา
อย่าหาเรื่องบอกฉันเลยเบค่ะ
ดูหน้าตา สวยสด
แต่ต้อง
มึงหน้าด้านจนมันหยด
นี่
หมันไส้นะใจเย็น
อย่าหาเรื่องบอกฉันเลยนะเบค่ะ
จัดการมันเลยเจ้าค่ะ
เจอกู นี่อดไม่อยู่ มึงคิดมามี ส่วนแบ่ง คิดจะ มาแย่งผัวกู
จัดการมันเลยเจ้าค่ะ
อย่างนั้นเลยนะเจ้าค่ะ
หม่อมแม่สวยกว่าแน่นะ
นึกขึ้นมา หน้าคัน
ขันอะไร
แหม
อะไร
แต่ง
ทำไมเห็นไหม แต่งหน้าแบบเพลงเกาหลีสายฝอ
แต่งคนแก่ได้เหมือนจริงเหลือเกิน สมจริงมากเลย
ปากเสียงมันว่าบอกแม่แก่
อย่าไปฟังเจ้าค่ะ
อย่าไปยอมเจ้าค่ะบอกแม่ มันไส้
นึกขึ้นมา หน้าคัน
ทำไม
ฉันนะแม่คันธมาลี ไม่ควรจะหลบหน้านี้
ปากดีนะ
ก็เพราะไม่มีทางสู้
เหนื่อยเหนื่อย
ตอนนี้ฉันคิดพิศวาสกับสันราช คนใหม่
ว้ายเยอะเลย
มันคันออก ฉันใจ
ไม่
จะสดใส สู้สู้
มัน
เหมือนมวยต่อยกันห้ายกที่เขาชกน่าดู
ดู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 มันพูด โอ้มันเยอะเลย
อย่าไปยอม
แสดงว่ามันกินยาโดบเยอะ คนนี้ใช่ไหมที่
ทำไมเธอต้องมาก่อเรื่องวุ่นวายแบบนี้ด้วย มาทำร้ายจันสุดาเขาทำไมอ่ะ ฮะ
เป เจ้าค่ะ
แม่
นี่แค่มีคน add ไลน์เข้ามาแค่เนี้ยจะโวยวายอะไรเป็นบ้าเหรอ ฮะเป็นบ้าเหรอไร้สาระ ฮะ
หม่อมแม่หม่อมแม่ หม่อมแม่ฮึบไว้
เขาแค่เล่นกันแค่พูดหยอกกันเนี่ย จริงจังอะไรเนี่ยเป็นบ้าเหรอ
พอชุบตัวเป็นหนุ่มเข้าหน่อยให้สาว add ไลน์มา
เออ
ทำไมเจ้าพี่ผมเป็นหนุ่มแล้วจำเมียไม่ได้เลยเหรอเพคะ
แล้วนี่เธอแต่งหน้าอะไรของเธอนะ
สายฝอเพคะเจ้าพี่ สายฝอ เจ้าพี่ชอบสายฝอหรือเปล่า
สายฝอ
ใช่
ใช่พี่ขอแบบมีอายุหน่อยนะพี่ชอบ
ปากคอเลาะลาย เจ้าพี่
นี่ เธอจำไว้เลยนะคันธมาลี
บอก ทำไม
ถ้าต่อจากนี้ไป ถ้าพี่ไม่เรียกไม่ใช้
เจ้าพี่
เธออย่ามาให้พี่เห็นหน้าอีก
เจ้าพี่
ทำแบบนี้เลยไปซะ
ทำไมพูดกับฉันแบบนี้เจ้าค่ะ